สวัสดีครับ ตอนเย็นๆดาวินจะทำอะไรครับ อาโชว์เตะบอลเอามาเลยครับ เอาเอา เอา <laughs> อันนั้นเตะไหมเนี่ย ไม่ได้เตะเอาเตะจริงๆเตะจริงๆเมื่อกี้หลอกใช่ไหม เอามาเลย โอ้ เตะแรงมากเลย เอาอีกรอบอีกรอบ โอ้ เก่งจริงๆอ่ะเตะไปทางยายนู่นเตะไปทางนู้นเตะไปทางนู้น เอาไม่ใช่ละผิดทางแล้ว เอาเตะไปทางนู้น เอ๊ะ เตะมาเลย เก่งมาก ดาวินเตะข้างไหนอ่ะซ้ายหรือขวา ข้างอะไร
ใช่
ข้างซ้ายครับ ข้างซ้ายครับอู้เตะแรงจังเลย อ้าว เอาตั้งไม้ตั้งไม้ ดาวินตั้งไม้ อ้าวทำไมรอดอย่างนั้นล่ะ กระโดดข้ามอย่างนั้นล่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
หนึ่ง
โอ้ กระโดดสูงเหรอเล่นกระโดดสูงเหรอนึกว่าเล่นเตะบอล อันนี้ใช่ชุดนักฟุตบอลไหมเนี่ย ตุ้ม
แม่ไม่ได้
เตะไม่เป็นไงแม่เตะไม่เป็นเอ้าให้มาวินเลย
รับก็ได้อยู่ดี
โอ้เตะแรงแต่ เล่นบอลที่ไหนเนี่ยตอนนี้เราเล่นบอลที่ไหน ที่บ้านของใคร ฮะ บ้านใครนะ ที่กองโหลเหรอ
เก็บ
ที่กองโหลเหรอ อ่ะจะพอหรือยัง เอาบอกเพื่อนๆก่อน
เล่น
เดวินขอตัวไป
เล่นลูกบอลก่อนนะคะ
เอาหันหน้ามาที่
เอาล่ะช่วยเล่นด้วยกันนะคะ
อย่าลืม
เอาไปลูกบอลกันนะ
เอาอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งกดกดกระดิ่งไปแล้ว
อ่ะ